ครับมโนกนกกครับวันนี้ขึ้นมา ยอดพระธาตุเขาแก้วครับอยู่บนเขา พาไปชมครับ น่าจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลเกือบ สองพัน เมตรนะฮะ เป็นสถานที่เอกชนเดี๋ยวพาไปชมครับ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่สำคัญใกล้ๆเขาค้อ อลังการงานสร้างจริงครับ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ นี่ก็ขึ้นมาสูงมากครับตอนขับต้อง เกียร์หนึ่งตลอดสูงชันมากภูเขา เก่งนะครับสร้างบนภูเขาได้นี่ ดูข้างล่างฮะ น่ากลัว ใครอยากหมดทุกข์แล้วโดดลงไปไม่รอดนะ
สูงจังน้อง
ตีมบ่หายใส่นี่ดิตีม
ใช่ใช่เด้
สิเห็นบ่ล่ะ
มันพ้นแสงบ่ละ
อ่ะหอยลงเบิ่งด้วยห้องแซง โหเลี่ยมตาจัง
เอาอยู่แล้วเลยค่ะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัด เพชรบูรณ์เนี่ยที่สำคัญ ไม่ควรพลาดนะใคร ว่างก็มากันครับ เงินทองไม่รั่วไหลออกนอกประเทศครับ เรียกกันว่า วัดเขาแก้วครับ กำลังปรับปรุงด้วยข้างบน องค์พระ นี่ทำจากสแตนเลสน่าจะมีความหมายเชิงธรรมะเนี่ย ก็หอมปากหอมคอครับ ของฝากจากมะโหนกนขคครับ